บิ๊กเป็นมะเร็งลำไส้ค่ะ และรักษาไปแล้วหนึ่งปีกับอีก เจ็ดแปด เดือนมั้ง ก็ไม่ต้องย้อนความเนาะทุกคนก็รู้กันหมดโซเชียลแล้ว ก็อย่างที่บอกว่ามะเร็งก็ใช้หมอรักษาหลายแขนงนะคะ ผู้เชี่ยวชาญ หลายๆด้านรักษานะคะ วันนี้พี่ก็ไปหาหมอที่ผ่าตัดลำไส้แล้วก็ส่องกล้องเจอมะเร็งนะคะ หมอก็ตรวจค่าเลือดค่ามะเร็งนะคะ ว่าอยู่ในระดับปกติไหม ซึ่งหมอก็อัปเดตมาว่า ค่า ซี อี เอ อยู่ที่ หนึ่งจุดหก ซึ่งเท่าเดิมกับรอบที่แล้ว เมื่อประมาณ สี่ เดือนที่แล้วนะคะ ก็ต่อมน้ำเหลืองอะไรก็ปกติดีเรียบร้อยหมด ค่าทุกอย่างดีหมดเลยนะคะ หมอก็บอกว่าเอ้ยมันน่าจะหายขาดแล้วมั้ง หมอพูดอย่างเงี้ยนะ แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ย ดีใจจัง แต่เราก็ไม่ได้ชะล่าใจนะคะ มะเร็งมันก็กลับมาได้ทุกเมื่อนะคะ วัดกันที่ ห้า ปีนะคะ ถามว่าผ่านจุดวิกฤตกับมะเร็งยังไง ใจสู้ กินสู้ เพราะว่าเคล็ดลับเลยก็คือ ใน YouTube อะค่ะ มันจะมีวงวิชาการของหมอเขาถกกันเวทีเสวนา บิ๊กก็จะมักจะไปนั่งฟัง มะเร็งลำไส้ หมอเขาจะถกกันไปนั่งฟังเขาถกก็ตอบคำถามกันที่เราสงสัยกัน ชาวบ้านสงสัย แต่ว่าชาวบ้านตอบกันเองอย่างเงี้ย มัน มันไม่ใช่ความรู้ที่อัปเดตปัจจุบัน แล้วก็ต้องฟังจากแพทย์ เพราะฉะนั้นแล้วข้อมูลอยู่ในมือถือเยอะมากในโซเชียลเยอะมาก ก็ไปศึกษากันดูนะคะ เป็นกำลังใจให้ผู้ป่วยมะเร็งทุกๆท่านนะคะ มะเร็งน่ากลัวไหม ก็ยังน่ากลัวเสมอ ไม่ใช่ทุกคนที่จะผ่านวิกฤตมาได้ แต่ว่าทุกคนที่ผ่านมาได้นั้นก็สะบักสะบอม แล้วก็หนักพอสมควรนะคะ จุดเปลี่ยนชีวิตจริงๆ คือการเป็นมะเร็งนั่นแหละค่ะ สิ้นเดือนนี้ก็ยังต้องไปพบแพทย์อีก เป็นหมอเคมี แล้วก็รังสีรักษานะคะ หมอก็ติดตามค่า ซี อี เอ เหมือนเดิมนะคะ ว่ามันกลับมาไหม แล้วก็ ปีหน้าหมอก็จะนัด ส่องกล้อง หมอศัลยกรรมก็จะนัดส่องกล้องอีกรอบหนึ่ง ถ้าเกิดเจออีกรอบก็ถ้าเกิดมันมีติ่งเนื้ออะไรข้างในลำไส้ก็สามารถตัดออกได้เลย ซึ่งตอนนี้มันไม่มีนะคะ ทุกอย่างก็ปกติ ก็จะเห็นว่าบิ๊กใช้ชีวิตปกติมาก แฮปปี้มาก กินข้าวอร่อยมากนะคะ มีปาร์ตี้ด้วยนะคะ ก็ชีวิตเราใช้ให้มันคุ้มนะคะ แล้วก็รับผิดชอบร่างกายตัวเอง ป่วยก็ยอมรับว่าป่วย ไปหาหมอรักษา ไม่มีใครรักษาเราได้นอกจากหมอ แล้วก็ตัวเรากับคนรอบข้างเราที่ห่วงใยเรานะคะ คนรอบข้างถ้า หวังดีกับผู้ป่วยจริง อย่าบังคับให้เขาทำอะไรในสิ่งที่เราไม่รู้จริง เช่นการกินอาหารหรือ การเลือกการรักษา ให้เขาตัดสินใจ ให้เขามีทางเลือกด้วยตัวเองนะคะ หลายๆคนไปไม่ถึงจุดที่ได้เลือกนะคะ หรือเลือกในสิ่งที่เขาไม่ได้เลือกเอง นั่นจะทำให้ ชีวิตของการป่วยไม่มีความสุขเลยนะคะ